ถ้ามีบล็อกตัวต่อ สามารถทำให้เด็กๆ ที่ติดโทรศัพท์และทีวี เล่นเงียบๆทั้งวัน มันต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอน นี่แหละบล็อกตัวต่อแม่เหล็ก Minecraft ของฉัน นำเกมที่เด็กชอบทำเป็นของเล่นที่จับต้องได้ สามารถทำให้เด็กไม่หลงใหลในโทรศัพท์อีกต่อไป ยังช่วยฝึกสมาธิและการคิดเชิงพื้นที่ของเด็ก บล็อกไม้ใช้วัสดุแม่เหล็กคุณภาพสูง มีแรงยึดเกาะที่แข็งแกร่ง เกือบ ร้อย แบบของบล็อกตัวต่อที่แตกต่างกัน สามารถให้เด็กสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระ ให้เด็กๆ ดื่มด่ำกับโลกแห่งความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง
นี่น่าจะเป็นของเล่นในฝันของเด็กผู้ชายหลายคน บล็อกแม่เหล็กเวอร์ชั่นโลกจริง เด็กที่เล่นสิ่งนี้ได้เก่งมาก ไม่ใช่จะเข้าเรียนที่ฮาร์วาร์ด ก็แค่อยากเข้า เอ็ม ไอ ที บล็อกนี้มีองค์ประกอบมากกว่า สองร้อย ชิ้น แต่ละชิ้นฝังด้วยแม่เหล็กถาวร แปด ชิ้น ไม่แบ่งแยกฝ่าย สามารถประกอบเป็นโมเดลที่มีรูปแบบหลากหลายได้หลายหมื่นรูปแบบ การพัฒนาความสามารถในการรับรู้พื้นที่และจินตนาการ มีประโยชน์มากเป็นพิเศษ จริง ๆ แล้วการเข้าใจความคิดของเด็กผู้ชายเป็นเรื่องง่าย ทุกก้อนแม่เหล็ก ทั้งหมดสอดคล้องกับโลกของฉันทีละอย่าง สามารถใช้มันสร้างบ้านได้ อันที่จริงการทำให้เด็กไม่เล่นโทรศัพท์มือถือนั้นง่ายมาก ชุดแม่เหล็กบล็อกที่สนุกสนาน มีองค์ประกอบของป่าทะเลทรายและทะเล คุณสามารถใช้มันสร้างกระท่อมน้ำแข็งได้ ป่าเล็กๆ หรือเป็นน้ำพุทะเลทรายน้ำไหลภูเขาสูง บล็อกตัวต่อชุดนี้ทำจากแม่เหล็กคุณภาพสูง แม่เหล็กแรงสูง ไม่หลุดง่าย เนื้อสัมผัสแบบด้านให้ความรู้สึกยอดเยี่ยม ทั้งผู้ใหญ่และเด็กต่างก็ชื่นชอบและหลงใหล สั่งซื้อเดี๋ยวนี้ส่งฟรีถึงบ้านในราคาต่ำสุด เด็กๆจากครอบครัวที่ร่ำรวยกำลังเล่นกันอยู่ รีบคลิกลิงก์เพื่อซื้อเลย